ร้านกร้านขอขายเสื้อแบบเดียวกัน ร้านกติดราคาเสื้อ สองร้อยสี่สิบ บาท ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านขอติดราคาเสื้อ สองร้อยหกสิบ บาท แต่ขายให้ผู้ซื้อ สามส่วนห้า ของราคาที่ติดไว้ ข้อสอบถามว่าร้านใดขายแพงกว่า แล้วก็แพงกว่ากันกี่บาทนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าต้องไปดูว่าร้านกกับร้านขอเนี่ยขายเสื้อให้เราเนี่ยอ่าอยู่ที่กี่บาทนะคะ เราจะเริ่มจากร้านกก่อน ร้านกเนี่ยนะคะ ติดราคาเสื้อไว้ สองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาลดให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าติดไว้ร้อยหนึ่งลดให้ไป สิบ บาท เขาก็จะขายเราอยู่ที่ เก้าสิบ บาทใช่ไหมคะน่ะเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ เราก็จะใช้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเอามาคูณกับราคาเสื้อนะคะ เราจะได้อ่ะราคาขายของเสื้อนะคะ เพราะฉะนั้นร้านกจะขายกี่บาทให้เอาเปอร์เซ็นต์ขายนะคะ มาคูณกับราคาที่เขาติดป้ายไว้ จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดป้ายไว้ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ก็จะเหลือ เก้าคูณยี่สิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหก ทดสาม เก้า สอง สิบแปด บวกสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด ก็จะทำให้เราทราบว่าร้านกเนี่ยขายเสื้อตัวละ สองร้อยสิบหก บาท ต่อมาเรามาดูร้านขอกันค่ะ ร้านขอเนี่ยเขาบอกว่าขายนะคะ ติดราคาไว้ สองร้อยหกสิบ แต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยนะคะ เขาจะขายให้เรา สามส่วนห้า ของคือคูณนะคะ ราคาเสื้อที่ติดไว้ก็คือ สองร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นร้านขอจะขายให้เรา สามส่วนห้า คูณกับ สองร้อยหกสิบ ห้าหนึ่งห้า ห้าห้ายี่สิบห้า เหลือเศษหนึ่ง ห้าสองสิบ ก็เป็น สามคูณห้าสิบสอง สามสองหก ห้าสามสิบห้า ก็จะทำให้เราทราบว่าร้านขอเนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท อ่า เราก็จะเห็นว่าร้านกอไก่ขายแพงกว่าใช่ไหมคะ ขายไป สองร้อยสิบหก บาท แล้วร้านกอไก่เนี่ยขายแพงกว่าขอไข่กี่บาทนะคะ แพงกว่ากี่บาทก็ให้เอา สองหนึ่งหก มาลบกับ หนึ่งห้าหก นะคะ สิบเอ็ดลบห้าเหลือหก สองลบ อ่า แล้วก็ยืมเป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ ก็จะขายแพงกว่า หกสิบ บาท ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะถามว่าร้านใดขายแพงกว่า คำตอบก็คือร้านกอไก่นะคะ กอไก่ขายแพงกว่านะคะ แล้วแพงกว่ากันกี่บาท ก็แพงกว่าอยู่ที่ หกสิบ บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ